สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านตอนนี้เฮาก็แตกผ้าห่มแตกนั่นแหละแล้วเพิ่นก็เชิญขึ้นมาเฮือนเนาะเพิ่นสิมาเลี้ยงข้าวเฮาได้บาดนี้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
เฮาก็ขึ้นมาเฮือนเพิ่น
เดี๋ยวเฮา เอามาเฮือนในบ้าน
แม่นมาเฮือนในบ้านตอนนี้ ในบ้านสิเลี้ยงข้าว
มามามาเบิ่งมาเบิ่งลุงเฮามาซอยทาง
สบายด
อ่ะสบายีดี
พี่น้องเฮาสิมาผ่าท้อง อยู่เฮือนในบ้านเพิ่นเนาะ
อยู่เฮือนในบ้าน
เฮาก็เขาไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาหยังมาหับตอนเฮา
ไปเขาไปนำกันบัด ตอนนี้มาแล้ว มาเฮือนในบ้านในบ้านกำลังซอยเนื้ออยู่ตอนนี้
อ่า
ในบ้านกำลังซอยเนื้อไอ เพิ่นสิให้กินจักตอนเนาะมื้อนี้
กินตอนเดียวก็พอแล้ว
ซอยพี่น้อง
น่ะหินน่ะนะเออน่ะเออเออเออยังบอกอยู่เออ
ป้าจะมาเป็นระยะเถอะเอ้ยเฮา มันบอกคมมันบอกคม ในบ้านเพิ่นยังบ่ได้บ่
เออในบ้านเพิ่นมีลายเซ็นไหนเฮามันมีลายเซ็น
แล้วแล้วยังบ่ปลาอยู่ได้เราได้ผ้าห่มนะแล้วยังบ่ปลาให้ลูกสาวเอาเมื่ออยู่
โอ้ยบ่ได้ค่อยก็ค่อยมากเนาะอ่าเสร็จได้
ตัวนี้มันขาดมาได้แล้วตัวนี้
เออ เออเขาไปขาดผ้าห่มก็แล้วแล้วค่อย ค่อยก็ต้องเอาผ้าห่มได้โอปโมทนาเนาะ
เออ
อยากกินยังอยากกินยังอยากกินยัง
เอายัง
อยากอยากกินแนวกับข้าวลูกกะ
แม่ นี่นี่ประดาษมันติ ประดาษประดาษไปปีกมันติ โอ้ยป้าเมียมาอยู่ซื่อ
เอาขนมมานะเบิ่งในตัวลงเป็นโตปานนี้ยัง
ไผ เขาจะกินหลัง เออไปให้มันเอามาให้มันซะ
พูดละเท่าไรนี่
ห้าร้อย
พูดละห้าร้อย
โอ้ยอายกอก อ่าบ่อายแล้วก็
อืม
อืมสิอายเห็นยังก็
เอาโลดเอาโลด
อ่าตามสบายนี่แหละ ชีวิต
ขอบคุณเพิ่นแน่ลูก
อืม
เออเราเราเรา
เอาเหล้าไปลอยแล้วเหล้า
หาเราไปเอา
ง่าย อ่าของได้กัน นี่นะนี่ไปเอาไปน้ำแม่บ้านนะแม่บ้านมันอยู่บ่ไปเอาไป ไปเอาน้ำแม่บ้านนะ อืม เออไปตอนนี้กำลังคึกคืนกันได้ตอนนี้ อ่า อืมไปขายให้โลกก็ได้ โอ้ย หัวเสือนั่นไปตั้งให้ยังเนาะ บ่ หัวเสือน่ะไปตั้งให้ยังหัวเสือน่ะ
ถ่ายอยู่
โอ้ยมีแต่ผู้เดียวเลยได้
ได้ยินบ่
โอ้
ถ่ายอยู่เราเราวันสิว่าเฮ็ดหยังเราสิว่าหั่นนะ
เออ
ถ่ายอยู่สบายดีเพิ่นก็ได้
เออสบายดี
เออ
อยู่ดีไม่แห้ง
เออ
อ้าว สบายดีสบายดี ให้เจริญ เชิญกันไปเรื่อยๆเบิ่งกันไปนำๆมีหยังก็เบิ่งกัน
โดย โดย
ช่วยกันนี่แหละเห็นในใด
บ้านเฮาบ้านนอกของหน้าเนาะ
อืมบ้านนอกคอกหน้าถูกมาหายากเพื่อสิได้มันก็บ่ง่าย
โดย
มันก็เลยสมุดขี้เหลือมันก็ยังบ่จักเออน่ะ
เออ
ไม่กูกินนั่นมาตีมันขี้เหลือ ข่อยเอาให้แล้วกินเบิดเลย ว้าย อืมเอา นี่แหละเนี่ยอยู่แนวกินก็คือนั่นนี่แหละบ้านนอกคอกหน้าเฮาเนาะ บ่แม่นอยู่ในเมืองในนา แต่ว่าพอได้กินได้ใช้เป็นหยังอยู่ดีมีแห้ง
ดีทาง
เข้มแข็งคือเก่า
เพิ่นก็ซอยซีนได้พี่น้อง ผู้บ่าวได้ซอยซีนนี่ <laughs> ผู้บ่าวบ้านนาของไผ่เพิ่น
เออแนวมันแหละ อืม เออกูว่ากูว่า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 นะฮะ
ว้าวว้าวออกคลิปแม่กวะ
เออ
เพิ่นไปตัดอ้อยประจำได้นี่เนาะผู้บ่าวนี่ปีนี้บ่ได้ไปเนาะค่าโควิดเนาะ อืม เพิ่นซอยซีนตอนหับเฮาเนาะ
มีแต่ลูกได้ไปเป็นซื่อ
อืม อืม
ๆเออ
<laughs> บัววันนะของไผ่พี่น้อง
โอ้ย
มื้อนี้มาได้มา นัดนะของไผ่เนาะเฮามาแจกผ้าห่มพอดพอดีบุญบ้านเพิ่น เพิ่นก็ขาซีนสู่กิน
เลี้ยงก่อน
<laughs> ยังลุง เอ้ยยังเบิ่งผู้บ่าวซอยซีนแน่เนาะ
อ่าแน่มันแหละ
เดี๋ยวสาวสิพาไปทางนั้นเนาะไปเบิ่งทางลุงกับเพิ่นเฮ็ดหยัง <laughs> ไปทางนั้นก่อนบัดนี้
มามาเฮาอยู่ค่ะ
แม่นพี่สังลุง แม่นพี่สัง
โอ้เขาเขาไปทางใดก็เฮา
เจ้าเฮ็ดอีหยัง
เออ กินน้ำ
น้ำแกงหวย
กินน้ำแกงห้วยเด้อพี่น้อง
กินน้ำแกงหวย
เฮาเฮาสิ อันนั้นนี่ให้ลุงเฮาก่อน
กินไปแล้วมันสังคม
มาบุญบ้านเพิ่นเพิ่นก็มี น้ำอิหยังเนาะน้ำสีทองพองสีขาวตอนหับว่าซั่นเนาะ
เอาของเจ้าก่อน
เดี๋ยวนี้หายบ่ไหวไปไส
มาไว้เขาไปช่วยเนื้อ
กับสาวรจนาเดี๋ยวเฮาสินำเข้าไปกันแนวน่ะ
เจ้ารถจะหน้าเลย
เดี๋ยวเฮาสิโง่ออกมาใหม่เนาะเฮาสิเข้าไปทางในก่อนไปเบิ่งทางในซะก่อนเนาะมาในครัวแล้วบาน
เอามาในครัว เข้ามานี่นะสั่งให้เฮ็ดกินเองเราได้
ก็มาบุก บุกในครัวโอ้เอือคอนกลับมาพี่
เป็นคนกันเองโลดให้เป็นคนกันเอง
โดยสบาย
เอ
โลด
ดี
อ
เขามาซอยซี่
เอือคอนก็เข้ามานี่เนาะ นี่
เฮ็ดกินเองโลดแล้วคือเฮือนเจ้าของโลดแล้ว
เพิ่นให้มาเฮ็ดกินเองพี่น้อง
มันบ่มีคนเด้พระเจ้ายังบ่ทันมาไทยบ้านก็แล้วมันยังเศร้าอะนะ
เลย เลย
มันแต่ลูกแต่หลานเฮ้ยบ่ให้ถือกันแล้วว่า
อืม
อืม
มื้อนี้แขกสิหลายอยู่เนาะในเฮือนในบ้านนี่
จังว่า
จังว่าแต่เก่ากะลาอยู่
แต่เก่ากะลา
เพราะว่าบ่อนหับตอดอยู่นี่หั่นเด้
โดยรับต้อนแขกผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แต่ว่าไทบ้านเขาเจ้ายังพันมาสิแล้วเขาเนี่ยผู้เอิ้นไปทางนั้นทางนี้เนี่ยเนาะ
<laughs> โดย
รายเวียกรายงานหั่นเด้
มื้อนี้เป็นมื้อบุญเด้เนาะ
เป็นมื้อบุญ
ปานนี้เฮือนยามแม่บ้านผัดลูกสาวกับบ่มีลูกชายอันเดียวกับไปอยู่สวรรค์ผู้ผู้หนึ่งก็ไป้สู่เมียแล้วก็แล้วสองลูกชายสองคนแล้วบ่มีผู้ซอย
โอ ใช่สองคนก็บ่ได้มีผู้อยู่เนาะมื้อนี้
เออ บ่มีผู้อยู่เหลือยายผู้เดียว
อืม โดย ทางนอกเพิ่นล้างผักเนาะทาง
อืมมันเป็นล่างพักไพ่สิดับเด้เขาเจ้าบอกแจ้งมาว่าไพ่สิดับ
แม่น เพิ่นแจ้งการมานะสิรับตอนแปดโมงหาสี่โมงแลง
อืม
หาสามโมง
มาสี่โมงแล้ว
โอ้ย
<laughs> อยู่ทางเฮือนน่ะก็แม่แม่เฮาก็เปิดน้ำไว้เต็มเต็มไหเต็มหยัง
เอออันนั่งอันเดี๋ยวป้าสิเมื่อเก็บผักให้เด้อ
โดยโดย
เพราะเราคนโมหูได้
เพราะว่าอันจุเจ้าเฮ็ดกินให้เด้
เลย
อืม
เมื่อแล้วมันสิยากนะ
เพิ่นแจ้งเพิ่นแจ้งการมานะว่าไฟสิดับว่าวันเสาร์วันอาทิตย์
อืม
เอาแบตไม่เบิด
อืม ไปสับ
งานเขาแม่
เดี๋ยวจะได้บัตรบัตรปูที่โทรหาแม่ได้บ่บัดนี้
อืม
ไอ้นี่เด้บ่มีสายสากบ่
ไฟบ่ดับซ้ำ
เออ
ดับ
รับแล้วนาง
ดับแล้วตอนนี้ ตอนนี้ดับแล้ว
ดับแล้วดับแล้ว
รับแล้ว
ดับเลย
โทรศัพท์แบบก็เซ็ต
ดับแล้ว
โอ้
จะวานงานเขากูบอส
รับแล้ว
แปลว่างานเพลงนี่แปลว่าบ่ได้เฮ็ดนะมื้อนี้เนาะ
อืม
เออ
ได้เฮ็ดคือเก่าแล้วใส่เขา
รับแล้ว
อืม
ซอยสิ้นแบบสดๆเลยเด้อพี่น้องเอ้
เอาได้เป่าไว้
เฮ็ดเฮ็ดหยังซกเหล็กบ่นี่นะ
ย
ตกเล็ก
เฮ็ดซกเล็ดกับดาดแน่
ที่
อืม
ดาบแน่
สองอย่าง
เออ ทางนอกทางนอกน่ะเพิ่นซอยเฮ็ดหยัง
ซอยดาดแต่ว่าซอยยังซอยตกเหล็กคือกันนี่สิ
โอ้ โดย
ว่าจะซอยไว้นั่นก็ได้แต่
กิน
มื้อนี้นายบ้านเพิ่น เอาสินจักพันมื้อนี้
ฮะ
พันหนึ่งเบาะให้จักพันเบาะที่ในบ้านเฮา
ไปที่สองสอง สองพันบอก
เออ
สองพัน
กับซื้อปลาอีกเด่นปลา
โอ้โดย ใช้ใช้เมียนายบ้าน
นี่เด้
อ๋อ
ล่างพักนะ
เมียนายบ้านมาล้างพักกันนะ
เนี่ยในบ้านล่างพัก
เออ โดย
กับปลาอีกขึ้นมา
กับป้าอีกแน่
ไปอีกสิบโลเพอแขกสิมาเฮือนเพิ่นหลายเนาะมื้อนี้
ป้า ป้าอีกสิบโล
เพิ่นเป็นนายบ้านก็
อืม
ทางผู้ใหญ่หยังก็สิมาหลายเนาะ
มันเป็นบุญอีกได้มากินข้าวหอมผ้ามากินปลาหอมถ้วยน้ำพีน้ำหนองโอ้
แม่นแม่นแหละนางเลย แม่นแหละเขาก็เห็นกัน
มีบุญวาสนามีบุญหลาย
มีบุญวาสนาเนาะ
บ่ได้มากินข้าวบ้านนครไผ่จ้า
แม่นท่วมเลยลอยเอ่ย
แม่น นั่นน่ะมากินอยู่หั่นน่ะตอนสมัยเขาโรงเรียน
อืม
เด้อ
บุญมาฮอดยอดเดียวอหลีพี่น้องบ้านนาคงไผ่
มาเฮือน หมอเขียวกับหมอทองเด้
บ่
มาอยู่เรื่อย
เฮียนน้ำกันบ่นะ
โดย
เออ
เขาโรงเรียนพร้อมเดียวกันแล้วก็
บ่
มามาสู่ไปโรงเรียนก็บางทีก็ตอนแรกบ่ได้เข้าก็มาก็มาค้างหันก็มากินข้าวหัน
ดูนี่ไหน นี่เนาะ
นางเขียวค่ำกับนางทองหมดเนาะ
อืม เดียว
ญาติพี่น้องเหนือ
นางบัวทอง
นางบัวทอง
ทางเหนือทางใต้
เด้อ
จานบัวทอง
ได้ค่ะ
เด้อแต่บัวทองนี่เพิ่นย้ายไปอยู่ศรีวิไลแล้วเนาะ
แม่นแล้วเพื่อนเพิ่นอยู่พุ่น
เด้อยังแต่เขียวคำ ก็ว่าสิไปยามเพิ่นอยู่ได้มื้อนี้กะ
อืม
สิไปยามเพิ่นอยู่
ฮัลโหล อยู่นะข้องไผ่มาแจกผ้าห่มสิกลับแล้วยันบ่ทันงาน
อืม
นู่เลยบ่ถึงคนเลย
อืม
ยังโนหัว
หมูหมูหมูเห็ดเส้นยังว่าผักกะลี
โม่เซนน่ะ
โดยโดยโดย อันมากับทีมงานข่าวสาวคำพอง โดยโดยโดย
สาวคำพองใช้สาวคำพอง
นั่งอยู่เนาะ
บ่
โดย
คำพองนี่ลูกไปคือ
แม่ลิน
คือ
ลูกเมลินื
อ ม
อันนี้ก็ลูกเมลินคือกัน
โดย ห้านี่ก็น้องสาวกระพอง
อืม
อะไรอ่ะว่าไว้
เออเออ
แม่ลินคือกัน
บ่เลย
ส่วนไปส่วนมาหลายสีอ่ะ
อืมทุกคน
เอาอีแหละเออ
กูเลียวบ่เห็น จะขึ้นลิ้น
ป้าห้าวเลยโพดอะไร
เลย
อารมณ์ได้เลย
อย่างนั้นเน่ค่ะ
เลย
หิวข้าวแห้งบ่
คนสอนน้ำเน่จะคำ
นั่นได้ไหมเท่าไม่ใช่ก่อน
หืมแล้วอะไรได้เนี่ยนะ
บ่เบิ่งหา
หิวข้าวแห้ง
อ่ะ
เห็นได้ได้ป่ะ
บ่
เฮ็ดแก้ว
ข้าวไปได้เจาะ
สิเฮ็ดหยัง
จำเจาะ
พันกระปุ่นได้นาง
หอดน้ำตาลเด้อ
โอ้โดย สิพันข้าวปุ้นเนาะ
อืม
ทางใน
เจ้าว่าเจ้าสิเห็ดน้ำบ่ได้เห็ดบ่
โอ้กูแม่เขาเห็ดที่นี่นะนี่นี่ให้เขาเห็ดเองบ่
เอาไว้เจ้า
เด้อ นี่ได้บักพริก
เด้อ
อืมอืมเขาครัว
ข้าวคั่ว
เด้
เขาข้างบอกเขา
แป้งนัว
บุกเคลื่อนในบ้านเลยเนาะเฮานี่
บอกไว้จัดการเลยเจ้า
โหดขนาดมื้อนี่
เอาเลยเลยเอาครัว
มานครไผ่มาบุกครัวในบ้าน
เอาครัวร้อยมือนะฮะ
เอาเลย
เอาเอาหมอหมออยู่นอกนี่บ่
เอาหมูพี่ผู้เห็ดนางเลย
เลย
บ่แบ่งออกเลยสิได้
พวกคนเห็นซะก่อนเขาจะว่า
ดังเนาะ
มื้อมื้อน่ะก็ไปบุกครัวในบ้านบ้าน
หาได้หมอ
บ้านไหน
น้องซิโน่มื้อน่ะก็ได้
ได้เกิด เพื่อนได้ตีเจ้าสักแค่อะไรนี่ได้หมอ
ไปแจกให้เขาบ่
ไปก็มาไหว้บ่ครับไปเอาลายสื่อมื้อน่ะพอดีบุญบ้าน
เออ
เพิ่นก็เซิญเขาครัวอีกไปบุกครัวกับบ่าวไหว้สองคน
ไม่ได้จองนะ
เออ
ไปเอาลายสื่อเด้ตอนน่ะมื้อน่ะบ่ทันแจกไปเอารายสื่อก่อน
เอาปลูกเองบ่นี่น่ะ
พอดีบุญ
ให้
เขาเจ้า
บุญ
เฮาเฮ็ด
ปลูก
กลุ่มข่าวเฮือนแหละ
อันนั้นเออตัวนั้นชื่อตัวหนึ่งนะเขาจะเอามาให้
ไปตอนแรงไปมื้อน่ะ
บ่ได้บ่ได้ดอกไก่อันนั้นบ่เลย
ข้อยเฮ็ดมันสิเป็นตากินบ่ข้อยบ่เคยเฮ็ดเด้อ
นี่เรื่องผักหอมในนี่ด้วยล่ะในใต้นี่
เฮ็ดหยัง เอานอนเพียติบ่าวไว้
นอนพี่อ่ะ
เอานอนเพีย
พอทำนี้เนาะ
อึ๊บ
พอเนาะ
อืม
ละลายแบบยังกินบ่หมด
อืม
กินได้ดิ
ตอนนี้ลุงสู้ก็กินน้ำแก๊กห้วยถ่ายเนาะ
เออบัวเด้อหมอนะ
เป็ดว่าเป็ดเป็ดอยู่เพิ่นเพิ่น
บัวแล้วหมอนะ
อันถ้าต้องขัวก่อนทอดเนาะ
หมอต้องตอบตัวนั้นก่อนนะ
อันนี้
ไว้เขียนอ่ะ
ขัวเพีย
เขียนะ
แม่นบ่
เขียนมันบ่
แม่นบ่
เอาหมอมาขัว
หมอน้อยหมอน้อยเนาะ
เอาหมอมาขัวพี่อ่ะ
ทางนี้เป็นกิน
ขัวพี่อ่ะซะก่อน
อืม
อืม
ต้มเขีย
เอามาสิกินอันนั้นโลดมันอันนั้นเนาะ
บ่ได้ดังเนาะ หมอผู้เห็ดอันน่ะบ่สุกอยู่เนาะเลยเนาะ
ใคร หมอแอนะ
เออ
สุกอยู่เนาะมีอันนั้นบ่ที่เขาขัวบ่
เอาออกไปทีนี้
มีไฟอยู่
มีมีนะสิขวบแป๊บนึง
เอาใส่เขียเลยเนาะ
อืม
ใส่บ่
เห็นบ่บวง
ขัวเพียก่อนละแป๊บนึง
เออ
เออ
อันนี้เอาแต่เครื่องปรุงหอมใส่ทีหลัง
โอ้
เอาเขาลวดแล้วเขาจะเอาหอมใส่ไว้
เด้เครื่องปรุงไอ้คอนอยู่ทางพี่ไอ้คอน
บ่อันขัวเพียก่อน
พี่
เนี่ยไปก่อน
ใส่มีด
เป็นนัวเบิร์ดบ่
ในตู้
เออท่านเลยพอ
ตัวบ่
ใช้เกลืออยู่ใส่ปะ
เกลือบ่
ได้เฮ็ดแซ่บเฮ็ด
เจ้าได้แซ่บ
เห็ดแซ่
การเอง
ไม่แซ่บแล้วไปกว่าพี่
แซ่บแซ่บ
ล้นล้นคนคน
ล้นบ่
เดี๋ยวไปเลยตัวจะเอาเอาไป
เอ้า คง ให้มันทัวแล้ว
ว่าสิช่อยเบิดบ่ได้ช่อยเบิด
เออช่วยเบิด
บ่ไว้นอนพี่อะไรบ้านี้
ลองซิมซิมือว่าไว้สิเป็นอะไรบ่
นอนพี่
รุ่นพี่เฮ็ดชีนอนพี่ บ่ไว้บ่ได้นอน นี่ กินไม่ได้ป่ะนี่ ปรุงบ่
เอาลงลงแล้ว เอาพริกเอาขวดเป็นนัว เกลือ เอาน้ำปลาเอาอะไรไปเลยว่ามันเดือดลงนี่
อันนี้บ่
ว่าอันนั้น ได้พวกผู้ประกาศ
ทางเอคอนนี่ครัวเขาลวกเขาลวกอีกทางนอกเนาะ ส่งมือเอคอนกัน ใช่ว่าเอคอน โอ้ยทางพี่ ครัวอยู่ทางพี่เอคอนกระลอดกระลอด อ๋อ เป็นกำลังด่ากำลังลวนสีนะทาง
ตั้งแล้ว อืมพอเลย เอายังลงบ่นี่ลงมาสิรุ่นไหนลงมา
เขาขวดดิขวดอะไร
โอ้ยหนอพริกกับอึดเนาะใส่ลายก็ได้
ตรงยา
ตักใส่กับขวดนะ
บ่
ปล่อยให้ทางในอันนั้นแต่งครัวก่อนเนาะพี่น้องแต่งกินไปก่อนเนาะ สามคนเดียวลบออกไปนอกอีกก่อนเนาะ
มาแต่ไปสวรรค์
มาแล้วมาแล้ว
มาหา
มาแล้วกับเขามาแล้ว
ไปหาอีไรล่ะ
อีนู่น
อีนู่นโอ้
มึงมาแต่งงานรถตีนั่นแหละ
อะไรวะ
สีสัน
ห่วยวะ
อ๋อ
จดมาซอยกับกูอ่ะ
โอ้
กูซบกับกู
โอ้อันอันอันลูกเจ้าน่ะสาวนู่นน่ะ เออเจ้าน่ะเมียอันนั้น เมียอันยังก็
บุรีบุรี
ผ่านบุรีเออ เพื่อนเจ้านี่นี่เนาะนี่
ม
มองเขาแนมเห็นคนนี่บ่
เฮ้ย
บอนบ่เห็นคนนี่ก็ลูกกู
หมอไปเฮียนยังไงนี่ล่ะ
นี่ค่ะ
สีดา
อีสิดา
เข้ามาเข้ามา
แถวได้นั่ง
เข้ามา
มันอยู่สายต่อ
กูแต่งว่าเขาบ่มีข่าวพี่น้อง
เขาลืมเขาลืม
อีนู่นก็อยู่สวรรค์กูสิมีลูกไม่ใช่
ได้เดี๋ยวได้แนวกินผลดีนี่
บ่เฮ็ดหน้ากับกูนี่โลกก้ามื้อนี้มื้ออื่นยังดำ
โอ้ยกับว่าเป็นหมู่รุ่นกันกับชิดา เขาเฮียนห้องเดียวกันโอ้ยกับปุ่น
กระปุ้นเนี่ย
เชิญเยอะเชิญหยาวครับ
เขายังบ่ทันได้เอาอันนั้นมา
น้ำพัน
ดูลองเบิ่งกันเด้อ
จานเป่าร้อยเราจะ
แซ่บพี่น้อง
ผักเนี่ย
มากินน้ำกันเนาะ
บ้านนาของไผ่
กินก็แซ่บนะพี่น้อง อิ่มน้ำสำราญ
มันสู้ได้ซื้ออันนี้
เออมันอยู่เฮือน
คือคือบ่เปิด
คลิปนี้เราก็สิขอจบลงสำนี้เนาะ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
โดยโดย
ใส่
โดย